สวัสดีครับช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid ครับ วันนี้เป็นชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ยี่ห้อ PSI ครับ 3,300 วัตต์นะครับชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับ เหมาะสำหรับบ้านที่ใช้ไฟตอนกลางวันครับเปิดแอร์ 24,000 BTU 1 ตัวครับหรือว่า 12,000 BTU 2 ตัวนะครับ วันนี้เราติดตั้งที่บ้านคุณปิยพรครับ อำเภอสันกำแพงครับจังหวัดเชียงใหม่ครับบ้านสันกลางนะครับ ชุดนี้เราติดตั้ง อินเวอร์เตอร์ครับ 3.3 กิโลวัตต์ยี่ห้อ PSI นะครับแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงรุ่นใหม่ครับรับแสง2ด้านครับ bifacial ครับ580 วัตต์ทั้งหมด 6 แผงครับ ขั้นตอนแรกนะครับบนหลังคา CPAC แผ่นเรียบครับวันนี้เราติดตั้งบนหลังคา CPAC แผ่นเรียบนะครับนี่ครับ แผ่นเรียบเลยครับ หลังคาสวยมากครับ เราทำการวัดระยะนะครับของแผงโซลาร์เซลล์นะครับเสร็จแล้วเราก็ ทำการ mark ตำแหน่งครับที่จะเปิดแผ่นหลังคาครับ นี่ครับ ตอนนี้วัดระยะนะครับ
จะมีแค่ผมมาก็เนี่ยแต่
เสร็จแล้วก็จะทำการเปิดหลังคาครับ เปิดแผ่นหลังคาขึ้นมาครับ บนหลังคา CPAC แผ่นเรียบนะครับหรือว่าบนหลังคา CPAC ครับทุกชนิดครับแล้วก็ จะใช้ตัว loop clamp ครับ ในการยึดจับ เราจะใช้ตัว loop clamp นะครับในการยึดจับนะครับแผ่นหลังคา CPAC แผ่นเรียบหรือว่า CPAC ธรรมดาครับนี่ครับ เราจะยึด ตรงตัวแปรครับนี่ครับแปร จะเสียบเข้าไปที่ล็อกตัวแปรครับเสร็จแล้วก็จะขันน็อตเข้าไปครับจะหนีบแบบนี้ครับนี่ครับ ก็จะหนีบกับตัวแปรครับไม่ต้องเจาะนะครับ
จะกลายเป็นเมตรปลายไปแล้ว
ใช้ หลักการ หนีบนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการเปิดแผ่นหลังคาขึ้นมาครับ นี่หลังคาแผ่นเรียบครับ ถ้าหลังคาแผ่นเรียบแบบนี้นะครับถ้าไม่มีฝุ่นเกาะนะครับ จะยึดจับได้ดีครับ เดินบนหลังคาก็ ไม่ลื่นนะครับ อุปกรณ์ mounting PSI นะครับตัวนี้ครับ ทำมาได้ดีครับ ติดตั้งง่ายครับแน่นหนาครับแข็งแรงทนทานครับ ใช้แล้วติดใจนะครับอุปกรณ์นี้ครับ ทุกชิ้นครับอุปกรณ์ mounting PSI ครับก็ทำมาดีมากครับ นี่ครับทำให้ช่างนะครับติดตั้งง่ายครับ หลังคา ยึดติดกับหลังคาก็แข็งแรงครับอุปกรณ์ได้มาตรฐานครับผม นี่ครับตอนนี้เปิดแผ่นหลังคาครับตามตำแหน่งครับ วันนี้6แผงนะครับ นะครับขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการยึดตัว loop clamp ลงไปครับ เราต้อง นะครับกรีดแผ่นฟอยล์ทำความร้อนป้องกันความร้อนนะครับ นิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัว loop clamp ลงไปครับ นี่ครับแล้วก็ล็อกเลยครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ แน่นหนาครับนี่ครับตรงนี้เป็นแปรนะครับนี่ครับ ช่วงแปรครับตรงน็อตนี่พอดีนะครับ จะหนีบกับตัวแปรครับตัวนี้ครับลูปแคมครับยังไงก็ไม่หลุดนะครับเสร็จแล้วก็จะนำแผ่นหลังคาครับลงมาปิดทับครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับนี่หลังคาก็จะเรียบเนียนแบบนี้ครับเราก็ต้องเช็คนะครับ มาลูกค้าครับ นี่เราก็จะทำแบบนี้ครับทุกขั้นตอนครับ น้ำจะได้ไม่เข้านะครับนี่ครับ นี่ครับลูปแคมก็จะอยู่ยึดแบบนี้ครับแน่นหนาครับผม นี่ครับขั้นตอนการยึดลูปแคมครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับทำเหมือนกันทุกขั้นตอนครับทุกแผ่นครับ นี่ครับ แล้วก็จะยึดแบบนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็จะนำแผ่นหลังคาครับลงมาปิดครับ นี่ครับนี่ครับเรียบครับ ไม่มีปัญหาครับนี่ครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดตัวลูปแคมนะครับ ตรงที่แผ่นหลังคานะครับที่เราจะ เดินสายนะครับออกมา ที่ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับต้องตัดแต่งเจียครับให้เป็นร่องหน่อยนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะเอาสายออกมานะครับ ตัดแต่งนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราจะเดินท่อนะครับ ใต้หลังคาครับแล้วก็จะนำสายนะครับให้โผล่ออกมาตรงนี้ครับ ตรงตำแหน่งที่จะเอาสายออกมาครับก็จะตัดแต่งเจียนิดหน่อยครับ ติดตั้งอุปกรณ์ยึดจับนะครับตามหน้างานครับ ให้ปลอดภัยครับ น้ำไม่รั่วนะครับบนหลังคาครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดตัวลูปแคมครับตามตำแหน่งครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ทุกตำแหน่งครับแล้วก็เช็คชัวร์ครับ นี่ครับแน่นหนาครับต้องไม่มีหลุดครับ วันนี้เราติด แผงโซลาร์เซลล์ครับหันไปทางทิศใต้นะครับตกเฉียงใต้ครับรับแสงได้ทั้งวันเลยนะครับ วันนี้อากาศดีครับ แดดไม่ร้อนครับฝนไม่ตกครับ ตอนนี้ครับเราทำการยึดตัว loop clamp นะครับครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำรางเรียวครับขึ้นมายึดติด กับตัว loop clamp ที่เรายึดไว้นะครับ
เอ๊ะอยู่ตรงเครื่องโมเห็นเจ๊
ขั้นตอนนี้ครับ เรานำรางเรียวครับขึ้นมา ยึดติดกับตัว L feed แล้วนะครับตอนนี้ครับตัว loop clamp ครับไม่ใช่ L feed ครับ loop clamp ครับนี่ครับ ตรงรางเรียวครับก็จะมีร่องครับเอาไว้ยึดกับตัว loop clamp ตรงนี้นะครับข้างบนก็เอาไว้ ล็อกกับตัว mid clamp end clamp นะครับ เนี่ยขั้นตอนการใส่ครับก็ไม่ยากครับ ก่อน mounting PSI ครับ ตั้งง่ายครับ ก็ใส่ประมาณนี้ครับ ดันเข้าไปครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกครับแบบนี้ครับนี่ ครับก็จะล็อกแบบนี้ครับ ครับขั้นตอนนี้ครับกำลังทำการยึดรางเรียวนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับ กำลังทำการยึดรางเรียวครับ
เอาเส้นเดียว แม่ให้กันเลย
นี่ครับแบบนี้ครับ
ชื่อตัวต่อรางอยู่ไหน
เนี่ยครับช่วงต่อชุดรางครับก็มีตัวต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับช่วงต่อรางครับ มีตัวต่อนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับนี่ครับ เอาไว้หยักลงที่ขอบรางนะครับชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดครับเวลาเราทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ นี่ครับ อันนี้สำคัญนะครับ
มันเหลือน้อยเดียวแล้วตอนมีอยู่
ตัวนี้ตัวล็อกรางครับนี่ครับ loop clamp ครับ นี่ครับ ก็จะยึดแบบนี้ครับแน่นหนาครับทุกตำแหน่งครับ ต้องเช็คชัวร์ครับ ตอนนี้กำลังทำการยึดรางเรียวนะครับ แถวข้างบนแล้วนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดรางเรียวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ครับ เช็คชัวร์นะครับ ทุกตำแหน่งครับ แน่นหนานะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ ขั้นตอนนี้กำลังทำการเดินท่อก่อนนะครับ เราจะเดินท่อใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับใต้หลังคาครับบนฝ้าเพดานครับเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับเตรียมท่อขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับ สองเส้นครับ นะครับก่อนที่จะทำการเดินท่อครับก็ทำความสะอาดก่อนนะครับบนหลังคาครับที่เราตัดแต่งเจียไว้เมื่อกี้ครับ นะครับบนหลังคาครับก็ต้องสะอาดนะครับ นี่ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับเราเดินเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับสอดเข้าไป ใต้หลังคาครับ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ครับทำการเดินท่อครับ นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเรียบร้อยครับ ครับก็จะ เห็นแค่ตรงนี้นิดหน่อยครับเดี๋ยวก็จะใส่เฟกนะครับเป็นเฟกเหล็กครับ เชื่อมต่อชุดสายครับเข้าไปครับ เนี่ยบนฝ้าเพดานครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับเชื่อมต่อที่ชุดควบคุมครับชุดควบคุมอยู่ ตรงที่บล็อกตรงนั้นนะครับนี่ครับ
ว่าอะไรครับพี่ ไปอ่ะ
นี่ครับ บนฝ้าเพดานครับใต้หลังคาครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กครับไปถึงตรงตำแหน่งนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อครับเสร็จเรียบร้อยครับ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ เพื่อเชื่อมต่อชุดสาย PV เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงไปที่ชุดควบคุมครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการร้อยสายนะครับ วันนี้ครับเราใช้สาย PV เบอร์ 4 square mil นะครับ นี่ครับสายสีแดง2 1เส้นครับสีดำ1เส้นครับวันนี้ติดตั้ง1 string ครับ
ไป
สายชุดนี้เป็นสายกาวครับสายทองแดงเบอร์ 10ครับ สาย PV เบอร์ 4ครับ square mil ครับทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์นะครับ วันนี้เราติดตั้ง6แผงนะครับแผงละ50โวลต์นะครับ
ยาวเลย
ก็ 300 โวลต์นะครับ ทนแรงดันได้สบายครับวันนี้เดินสายประมาณ15 เมตรครับ
ยาว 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 ยาว
นี่ครับตอนนี้กำลังทำการร้อยสายนะครับสอดสายลงไปที่ชุดควบคุมครับ
เอาให้พอเลยเด้อ
โฆษณาการบ่าวผมตัวกับลูกพี่
ไป
นี่ครับ ก็
ไป
ปลายท่อครับก็ใส่กันบาดครับนี่ครับ
พอแล้วนะ
นี่ไงกัน
นี่ครับ
ผมเอาเลย
สอดสายขึ้นมา ที่ บนหลังคานะครับตอนนี้ครับนะครับ ฝั่งนี้ครับก็มีท่อนะครับ เชื่อมต่อสายโซลาร์เซลล์ครับไปที่ ขั้วบวกครับฝั่งนู้นครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการร้อยสายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมถึงตรงตำแหน่งที่เราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายโซลาร์เซลล์ครับเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเข้าหัว C4 นะครับ นี่ครับเพื่อเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ครับเข้ากับสาย PV นะครับ ฝั่งนี้เป็น ขั้วลบครับ นะครับขั้วลบครับเข้าหัว C4 เป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ วันนี้เราใช้หัว C4 ครับยี่ห้อ PSI เหมือนกันครับทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์ครับ
ถ้าเหลือได้อะ หัวเก้า
นี่ครับใส่หัวพินครับเข้าไปที่คีมย้ำนะครับ
มันบดทนอ่ะเออ
เสียบสายเข้าไปครับ
มันดีกว่านี้หน่อยแต่
ย้ำให้แน่นครับ เสร็จแล้วก็ดึงครับ เช็คชัวร์ครับ ใส่หัว C4 เข้าไปครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ
ดีใส่ของเรา
แล้วก็เช็คครับ ถ้าดันเข้าไปสุดแล้วจะดึงไม่ออกนะครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ
ตัว
กันน้ำเข้านะครับเสร็จแล้วล็อกท้ายครับ
เคยผ่านมา
นี่ครับมีตัวล็อกท้ายครับ
แต่นั้นก็ สว่างสว่างสว่าง
ขั้นตอนการล็อกหัว C4 ครับ มือด้านขวาครับอยู่กับที่ครับมือด้านซ้ายครับหมุนครับ นี่ครับหมุนตัว ล็อกท้ายนะครับ
การมันก็บอกให้ขนาดนั้นนะมัน
นี่ครับ
อะไรสักอย่าง
เช็คชัวร์อีกทีครับนี่ครับ
มุมเนี่ยมัน
นี่ครับฝั่งนี้ครับขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้นะครับนี่ครับตัวผู้จะมีเดือยครับนี่ครับเช็คพินด้านในครับ
ต้องใส่
นี่ครับเสร็จแล้วครับหนึ่งฝั่งครับอีกฝั่งหนึ่งครับก็ จะเป็นขั้วบวกครับ นี่ครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเข้าหัว C4 เป็นตัวเมียครับ นี่ครับพินตัวเมียก็จะเล็กครับย้ำให้แน่นครับเช็คชัวร์ครับนะครับดึงไม่ออกนะครับ เช็คที่รอยย้ำให้เรียบร้อยครับเสร็จแล้วใส่หัว C4 เข้าไปครับดันเข้าไปให้สุดนะครับ หมุนออกมาเช็คครับ เสร็จแล้วจะดึงไม่ออกนะครับแน่นหนาครับใส่ยางรองกันน้ำครับกันน้ำเข้านะครับ
ผมเคยใจ
ใส่ยางรองกันน้ำครับ
จริง ไม่ขี้หรอก
นี่ครับล็อกท้ายครับ นี่ครับขั้นตอนการล็อกครับก็ มือด้านขวานะครับ อยู่ที่เดิมครับด้านซ้ายครับ หมุนครับนี่ครับหมุนที่ตัวล็อกท้ายนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับขั้นตอนการเข้าหัว C4 ครับฝั่งนี้ขั้วบวกครับนี่ครับเข้าหัวตัวเมียครับตัวเมียจะไม่มีเดือยครับ นี่ครับ ล็อกพินด้านในครับเช็คพินครับเช็คพินด้านในครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว C4 นะครับเดี๋ยวท่อร้อยสายครับติดตั้งรางเลียวครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับ วันนี้ครับแผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับรับแสง2ด้านครับยี่ห้อ PSI นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ด้านหลังครับนี่ครับฝั่งนี้ด้านหน้าครับวัดแรงดันจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 โวลต์นะครับตอนที่แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ
47.7 ครับผม
ตัวนี้ได้ 47.7 โวลต์นะครับนี่ครับ เช็คชัวร์ 100% ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงนะครับวันนี้ทั้งหมดติดตั้ง6แผงครับก็วัดทั้งหมดทั้ง6แผงเลยนะครับ นี่ครับแผงรุ่นใหม่ครับ ได้ฉลากเบอร์5ครับจากกฟผ.ครับนี่ครับว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เป็นแบรนด์เดียวครับที่ได้ฉลากเบอร์5จากกฟผ.ครับตอนนี้นะครับในประเทศไทยครับ เป็นแผง tier one ครับ tier 1ครับผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ นี่ครับขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับแผ่นที่1ครับมาแล้วครับ นี่ครับแผ่นที่1ครับ นี่ครับยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับตัว end clamp นะครับนี่ครับอุปกรณ์ mounting ครับ PSI ครับมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงเอาไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับนี่ครับ จะไว้ยึดแผ่นแรกครับ นี่ครับ แผ่นที่1ครับ นี่ครับ end clamp ครับก็จะใส่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับแผ่นที่1ครับ
ตรงอะไรครับ
นี่ครับแผ่นที่1ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ วันนี้ครับเราต่ออนุกรมกันทั้งหมด6แผงนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับด้านหลังครับ bifacial ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราใช้ cable tie ครับรัดช่วงต่อหัว MC4 ครับให้อยู่ใต้แผงนะครับ ไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับและยืดอายุการใช้งานครับ นี่ครับช่วงต่อระหว่างแผงครับก็จะมีตัว mid clamp นะครับ นี่ครับ ใส่ตัว mid clamp ครับตรงช่วงต่อครับ นี่ครับใส่ทั้งแถวข้างบนและแถวข้างล่างครับ นี่ครับตัว mid clamp ครับก็จะใส่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็เล็งระยะนะครับแนวเชือกครับ เนี่ยตัว mid clamp ครับก็จะใส่ ล็อกเข้าไปตรงรางครับแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับตัวล็อกก็จะล็อกรางครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับอุปกรณ์ที่ยึดติดกับรางเรียวนะครับนี่ครับล็อกแบบนี้ครับ นี่ครับทุกแผ่นครับเราเล็งระยะนะครับ ถ้าตรงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าตรงแล้วก็ล็อกเลยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ2แผ่นครับ ทุกขั้นตอนครับทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันนะครับ วันนี้ติดตั้งทั้งหมด6แผงครับ นี่ครับแผ่นที่3ครับขึ้นมาแล้วครับ แผ่นที่5ครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับ มาแล้วครับแผ่นที่6ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนกันทุกขั้นตอนครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับ นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ใช้ cable tie ครับ ล็อกตรงช่วงต่อหัว MC4 ครับ ไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงนะครับ เพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับล็อกไว้ใต้แผงเลยนะครับ ชุดสายนะครับจะไม่แตะบนหลังคานะครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับด้านหลังครับ รับแสงได้2ด้านครับ นี่ครับตรงช่วงต่อครับก็ใส่เป็นตัว mid clamp ครับ ตัวล็อกระหว่างแผงครับ นี่เสร็จแล้วก็เล็งระยะนะครับแนวเชือกครับ ทุกแผ่นครับก็ตรงกันที่สุดนะครับให้เรียบร้อยครับ นี่ครับถ้าตรงแล้วก็ จะล็อกเลยนะครับ
ขึ้นมา น้อย น้อย
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับวันนี้6แผงครับ ตัวยึดจบระหว่างแผงครับก็เป็นตัว
ตัวหายไปไหนวะ
N-clamp นะครับ
หายนั่นนะ
นี่ครับ
ลูกอยู่บ้าน
นี่ครับ
บ้านฟ้าอยู่สนอ
ล็อกตัว N-clamp ครับ นี่ครับยึด N-clamp นะครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการยึดสายกาวนะครับเข้ากับตัวล็อกกาวครับ นี่ครับตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวนะครับเพื่อเชื่อมต่อชุดสาย ทองแดงนะครับ ที่เป็นสายกาวนะครับเข้ากับ ตัวล็อกกาวครับเพื่อเชื่อมต่อชุดแผงโซลาร์เซลล์ครับ กับชุดรางเดียวนะครับ เชื่อมต่อชุดสายกาวเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายครับไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับตัวล็อกสายกาวครับก็จะใส่ประมาณนี้ครับเนี่ยมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางนะครับตัวนี้ตัว N-clamp ครับหมุดลงอยากลงที่ขอบรางครับตัวนี้เอาไว้อยากลงที่ขอบแผงครับชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับนี่ครับ นี่ครับสายทองแดงที่เราใช้เป็นชุดสายกาวนะครับเราใช้สายทองแดงเบอร์10นะครับตามมาตรฐานของการไฟฟ้าครับต้องใช้สายทองแดงเบอร์6ขึ้นไปครับที่เป็นสายกาวนะครับ ตอนนี้เราใช้เบอร์10นะครับ ก่อนที่เราจะ ล็อกสายกาวนะครับเราต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็ ใส่ลงไปที่ร่องนะครับยึดสายกาวครับ นี่ครับล็อกลงไปครับ ใส่ทั้งแถวข้างบนแล้วก็แถวข้างล่างนะครับ ติดชุดรางเรียว กี่แถวก็ต้องใส่ชุดสายกาวนะครับให้ครบทุกแถวครับ วันนี้เราติดตั้งชุดรางเรียว2แถวครับ นี่ครับลูดสายให้ตรงครับ ทุกขั้นตอนครับเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เรียบร้อยสวยงามครับก็ ทำให้ดีที่สุดครับ ทุกงานครับต้อง ปลอดภัยครับ นี่ครับปอกให้สายทองแดงครับเสร็จแล้ว ล็อกครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งชุดสายกาวนะครับนี่ครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับงานบนหลังคาครับเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตัว combiner และชุดอินเวอร์เตอร์ในห้องควบคุมนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับเดินท่อครับเดินรางไวเวครับ เพื่อเชื่อมต่อชุด สายโซลาร์เซลล์ครับจากบนหลังคาครับลงมาครับตอนนี้เราติดตั้งชุดตู้คอน sumer ครับก็ตัวอินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับอันนี้ตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับ นะครับตอนนี้เราทำการเชื่อมต่อนะครับชุดสายจากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ตัวนี้เบรกเกอร์ DC ครับฟิวส์ DC ครับสายกันฟ้า DC ครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมด1 string นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC ครับเบรกเกอร์ RCBO ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับส่วนกันฟ้า AC ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับเราทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวครับเสร็จเรียบร้อยครับ นะครับตอนนี้เชื่อมต่อนะครับจากตู้คอน sumer ครับเข้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ครับ 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดครับตัวนี้สายจากแผงโซลาร์เซลล์ครับนี่ครับตัวนี้สาย CT กันย้อนครับชุดนี้เป็น Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณครับดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับ ตัวนี้เป็นสาย AC ครับเวลาโซลาร์เซลล์ครับอินเวอร์เตอร์ครับผลิตไฟได้ครับก็จะผลิตไฟย้อนกลับเข้ามาครับขนานเข้ากับตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับ นะครับเบรกเกอร์ 20 แอมป์ตัวนี้ครับนะครับ ไฟก็จะย้อนกลับเข้ามาครับขนานเข้าที่ชุดควบคุมนะครับ ตัวนี้เราใส่ CT กันย้อนนะครับเวลาโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เกินครับจะไม่ย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับนี่ครับมาตรฐานของการไฟฟ้าเลยนะครับใส่ CT กันย้อนครับ ไม่มีไฟย้อนกลับแน่นอนครับ ตอนนี้เราทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตัว combiner ครับตัวอินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการทดสอบระบบนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้ครับโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้ 1,470 วัตต์นะครับวันนี้แสงไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ใช้ไฟภายในไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับ เป็นชุด on grid นะครับ 3.3 กิโลวัตต์นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับ 580 วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ bifacial ครับรับแสง 2 ด้านครับทั้งหมด 6 แผงนะครับ ติดตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานครับประหยัดคุ้มค่าคืนทุนแน่นอนครับเหมาะสำหรับบ้านที่เปิดแอร์ตอนกลางวันครับ 12,000 BTU หรือว่า 24,000 BTU ได้นะครับผม นี่ครับวันนี้เราติดตั้งที่ อำเภอสันกำแพงครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ บ้านสันกลางนะครับบ้านคุณปิยพรครับขอบคุณที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์เตอร์ซิสเต็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับขอบคุณคุณปิยพรครับที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผมติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับขอบคุณครับ